ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์ชวนชมนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะนำเสนอวิธีการขยายพันธุ์ชวนชมแบบนั่งแท่นนะฮะ ซึ่งก็จะ เป็นการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับ ซึ่ง เราจะนำ ตอนะครับตอ แล้วก็มานั่งแท่นด้วยกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ที่เราต้องการจะขยายพันธุ์นะครับ ข้อดีของการขยายพันธุ์แบบนั่งแท่นนะครับ จะสามารถขยายพันธุ์ได้ ในจำนวนมากนะครับ นะสมมติว่า เรามีกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เราต้องการขยายพันธุ์เนี่ยมันก็ นะสามารถขยายพันธุ์ได้ จำนวนมากในเวลาอันสั้นนะครับโอเคเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ตอนะครับ ตอตัวนี้นิยมที่นิยมใช้ก็คือเป็นตอพันธุ์ฮอลแลนด์พันธุ์ญี่ปุ่น หรือลูกผสมญี่ปุ่นก็ได้นะครับ นะหรือพันธุ์อื่นก็ได้นะครับนะ ตระกูลยักษ์ตระกูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า ข้อดีก็คือสามารถที่จะ ติดได้ดีนะครับ แล้วก็ตอพวกนี้ จะหาอาหารเก่งนะครับ มาเลี้ยงยอดได้ดีนะครับ โอเค อุปกรณ์ตัวที่2ก็คือ มีดนะครับ เราจะใช้มีด ที่มีความคม นะครับ แล้วก็ ปลอดโรคนะครับ หมายถึงว่าจะต้องล้างนะทำความสะอาดเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะครับนะเพื่อกำจัดเชื้อราต่างๆ ต่อไปก็จะเป็น หนังยางนะครับนะ ที่ใช้มัด ถุงทั่วไปนะครับ แล้วก็ เป็น ถุงร้อนนะครับ ถุงร้อน ที่ใช้ใส่แกงใส่อะไรทั่วไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็คือการเตรียมตอนะครับ ที่จะนำมา นั่งแท่นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ งดปุ๋ยนะครับ งดปุ๋ยประมาณสัก 20 วันนะครับ ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ ทั้ง ลืมไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ที่เราจะมาขยายพันธุ์นะฮะ ทั้ง ต้นที่เป็นพันธุ์ดีแล้วก็ตอนะครับนะควรที่จะงดปุ๋ยนะครับ ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะนำมา นั่งแท่นเนี่ยก็ ให้งดน้ำนะครับให้งดน้ำประมาณสัก 3-5 วันนะครับ นะเพื่อลด ยางนะครับคือเวลาเราปาด นะครับ ปาดตอไปเนี่ยมันจะมียางนะฮะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ ผมก็ปาดทิ้งไว้นะครับ นะ ประมาณสัก5 นาทีนะครับแล้วก็ปาดนะครับ การปาดเนี่ย ให้ปาดบางๆนะครับเพื่อดูว่าตอเนี่ยมียางอยู่หรือไม่นะครับ ปาดไปเรื่อยๆครับแล้วก็เฉือน นะมีดต้องคมปลอดโรคนะครับ เฉือนปึ๊ดไปเลยนะครับครั้งเดียวเพื่อให้ ต้นตอเนี่ย นะเรียบเสมอกันแล้วก็ไม่ช้ำนะครับ สังเกตหลังจากที่เรา ปาดไปแล้วนะครับว่ามียางหรือไม่นะครับ ครับนี่นะครับ ตอหลังจากที่เราปาดไปแล้วนะครับก็จะมี ยางอยู่นะครับ เราก็ปาดอีกนะครับ การปาดเนี่ยควรปาดให้ เรียบ นะครับให้เรียบแล้วก็ เป็นแนวตรงนะครับ เวลาเรา นำพันธุ์ดีมาวางนะครับเพื่อจะนั่งแท่นเนี่ย เรา ต้องการให้มันแนบสนิทมากที่สุดนะครับ ครับสำหรับยอดพันธุ์ดีที่เราต้องการจะนำมานั่งแท่นนะครับให้เรา เตรียมยอดที่ มีขนาดเท่ากับ หรือเล็กกว่าตอนะฮะอย่าให้ใหญ่กว่านะครับนะ แล้วทีนี้ เวลา เตรียมตอก็คือว่า ให้เรา ดูตรงตาไม้นะครับนี่คือลักษณะของตา ไม้นะครับจะเป็นอย่างนี้ มันจะแตกบริเวณนี้นะครับแล้วก็ดูลักษณะ นะครับก็คือว่า ให้โค้งอยู่ด้านล่างนะครับกรณีว่าบางทีมันสั้น นะแล้วตัดแล้วหลุดมือหยิบออกมาขนาดก็จะเท่าๆกันบางทีเราสังเกตไม่ออกนะครับว่า ตรงไหนคือ ด้านบนตรงไหนคือด้านล่างนะครับให้สังเกตตรงที่ตานะครับ บริเวณตาไม้ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปโค้งเป็นยิ้ม จำง่ายๆนะครับ ถ้าโค้งอย่างเงี้ยแสดงว่าอยู่ด้านล่างอันนี้คือด้านบนนะครับ วิธีตัดก็คือความยาวนะครับประมาณสัก 2-3 เซนให้ดูมีสัก2ตา3ตานะครับครับหลังจากที่เรา ตัดกิ่งพันธุ์ดีนะครับนะ ให้มันมีตาสัก 2-3 ตานะครับดูนะครับบางกิ่งนะฮะตาจะห่าง หรือตาถี่นะครับแต่ถ้าโคนกิ่งเนี่ยจะห่างหน่อยนะครับถ้า ปลายกิ่งอาจจะตาถี่เราอาจจะตัดสั้นนะครับประมาณ 1.5 เซน2 เซนก็ได้นะครับ แล้วก็ ดูว่ามียางไหมนะเราสามารถนำทิชชู่มาซับยางออกนะครับ เวลาวางให้เราวางตรงกลางเลยนะครับเล็งดูดีๆนะครับพยายามดูให้ตรงกลางนะครับ จากนั้น ก็ใช้ถุงร้อนนะครับ ใส่ลงไป นี่ก็คือเราต้องจับให้แน่นนะครับตรงนี้ เพื่อให้เนื้อเยื่อเขาประสานกันดีนะครับดึงให้ตึงนะครับ
ยายศรีรัตน์ว่าจะให้เทตรงไหน
แล้วก็ใช้ หนังยางนะครับรัด นะครับให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ขยายพันธุ์แบบ นั่งแท่นนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะงดน้ำไปอีกสักประมาณ1สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ10วันก็ได้นะครับแล้วก็ เราก็ สังเกตดูถ้าตา กิ่งพันธุ์ดีที่เรานั่งแท่นลงไปเนี่ยเริ่มแทงตากิ่งออกมานะครับก็ สามารถที่จะ แกะ แต่โดยปกติแล้วนะครับคือเราไว้จน หนังยางตัวนี้ขาดเลยนะครับผมนะ ไม่ประมาณแค่10วันก็ขาดแล้วครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ นะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ